สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลประยุทธ์ถึงทางตัน อาจต้องยุบสภา วิษณุเผย ถ้าพรก.เงินกู้ 5 แสนล้าน ไม่ผ่าน นายกอาจจะต้องยุบสภา โดยเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 2564 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงร่างพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาท รัฐบาลจะส่งให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเมื่อไหร่ว่าไม่ทราบ แต่คาดว่าอาจจะส่งให้สภาบรรจุเข้าสู่วาระการประชุม ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ 27-28 พฤษภาคม โดยสามารถพิจารณาต่อจากร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ซึ่งวันที่จะพิจารณาก็แล้วแต่นายชวนหลีกภัยประธานสภาจะกำหนด ซึ่งความจริงพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทมีความสำคัญก่อนร่างพรบงบประมาณ 2565 ด้วยซ้ำไป เพราะในรัฐธรรมนูญใช้คำว่าเสนอในโอกาสแรก แต่เผอิญร่างพรบงบประมาณ 2565 ได้จัดคิวไว้แล้ว และส่งวาระแล้วซึ่งตอนนี้เสียเวลาไปแล้ว 15 วัน ดังนั้นเมื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณ 2565 เสร็จแล้วถึงจะพิจารณาพรก.เงินกู้ต่อ เมื่อถามว่าหากร่างพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทเข้าหลังการพิจารณาพรบงบประมาณ 2565 จะถือว่าล่าช้าหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ล่าช้า ทั้งนี้หากทางฝ่ายค้านท้วงติงมาว่าหากพิจารณากฎหมายทั้งสองฉบับติดกัน จะทำให้เหลือเวลาดูรายละเอียดน้อย นายวิษณุกล่าวว่าก็ด้วยเหตุผลอันนี้ หากรัฐบาลรีบส่งร่างพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทเลย จะทำให้ประธานสภาลำบากใจในการบรรจุวาระการประชุม เพราะหากส่งเร็วก็ต้องบรรจุเร็ว และเมื่อบรรจุเร็วก็จะไม่ได้ทำการบ้าน ดังนั้นคาดว่าจะส่งไปให้สภาบรรจุในวาระภายใน 1-2 วันนี้ เมื่อขอบรรจุไปแล้วก็จะไปต่อกับร่างพรบงบประมาณ 2565 โดยสภาจะพิจารณาร่างพรบงบประมาณวันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน จากนั้นจะเป็นวันหยุดหากสะดวกและพร้อมก็พิจารณาต่อในวันที่ 4 มิถุนายนได้เลย แต่ถ้าไม่พร้อมก็แล้วแต่ เมื่อคาดว่าจะใช้เวลาในการพิจารณาร่างพ.ร.ก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทกี่วัน นายวิษณุกล่าวว่าต้องให้วิปแต่ละฝ่ายตกลงกันเอง จะกี่วันก็ไม่เป็นไร เพราะเรื่องวันนี้รัฐบาลไม่ได้ไปตกลงอะไรทั้งนั้น ยกตัวอย่างพ.ร.ก.จำนวน2ฉบับ คือพ.ร.ก.แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พ.ศ. 2564 และพ.ร.ก.ให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟู ผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2564 ที่จะพิจารณาในวันนี้ และวันพรุ่งนี้ก็ตกลงว่าจะพิจารณาวันละ1ฉบับ และจะพิจารณาร่างพรบงบประมาณ 3 วัน หากพิจารณาไม่เสร็จสามารถต่อไปเป็น 4 วันก็ได้ หลังจากนั้นก็จะไปต่อกับร่างพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทก็แล้วแต่จะกี่วัน โดยผู้ชี้แจงหลักคือ นายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพราะพ.ร.ก.ระบุว่าให้อำนาจกระทรวงการคลังเป็นผู้กู้เงิน ส่วนนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน อาจจะไปช่วยในการชี้แจงภาพรวมเศรษฐกิจ เมื่อถามว่าการผ่านหรือไม่ผ่านร่างพ.ร.ก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาท ถือว่ามีผลกับรัฐบาลหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า ถ้าผ่านก็มีผล ถ้าไม่ผ่านก็ไม่มีผล ซึ่งพ.ร.ก.ที่ผ่านไปก็มีผลบังคับใช้แล้ว เพียงแต่ว่าหากสภาไม่อนุมัติ หรือไม่เห็นชอบก็แปลว่าต้องหยุด เมื่อถามว่าหากร่างพ.ร.ก.กู้เงินไม่ผ่าน ต้องยุบสภาหรือไม่ ใช่ ถูก โดยธรรมเนียม เมื่อถามว่าเบื้องต้นจะไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าเสียงสสรัฐบาลยังเหนียวแน่นอยู่ นายวิษณุกล่าวว่าก็ไปถามฝ่ายค้านด้วยแล้วกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ควรยุบสภาครับ ถ้าอยู่ต่อไปทำอะไรไม่เป็น คิดได้อย่างเดียวกู้เงินกู้เงินก็ไม่ไหวนะครับ ณ ตอนนี้ภาษีที่จัดเก็บกับประชาชนก็แย่ไปตามๆกันแล้ว ใครที่เคยเลือกประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย พลังประชารัฐ ชาติไทย อย่าไปเลือกพวกมันอีกเด็ดขาดจำไว้ ดูหน้าดีๆ และจำชื่อพรรคมันแม่นๆ เอาง่ายๆเลยไหม ถ้าไม่ผ่านคือไม่มีอะไรให้แดกกันต่อไปแล้ว ยุบดีกว่า ปล่อยภาระให้รัฐบาลต่อไปสาง ซึ่งใครมาเป็นก็ไม่รอดหรอกนะ ที่ทำแบบนี้ คือหาเหตุผลยุบสภาแบบสวยๆ หาทางลงแล้วมันไปไม่รอดแล้ว แต่ถ้าได้เงินมาก็ กินกันต่อไปได้อีกสักปีสุดท้ายก็จะแบบเดิมคือไปไม่รอด จะพากันไปไหนก็ไปเถอะครับไม่ไหวละ อยู่ไปก็เท่านั้นแหละ ให้คนอื่นเขามาทำบ้าง เผื่อมันจะดีขึ้นขอร้องล่ะครับ ถึงผ่านจะมีปัญญาที่ไหนหามาคืนล่ะ คนสั่งคนนำเป็นทหาร ไม่ใช่นักธุรกิจ ไม่ใช่จบบริหารรู้จักแค่ กู้กู้กู้แจกแจกแจก หวังว่ามันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นได้ยังไง ถ้าแจกหมดแล้วจะยังไงต่อ คิดสิคิด สลิ่มคิดไม่ได้ ไม่ใช่เห็นแค่เพียงเศษเงินที่พวกมันหยิบยื่นให้ ไอ้พวกคนโง่ เหมือนบอกพรรคร่วมเนอะ ว่าถ้าไม่ยกมือให้ จะยุบสภาไปหาเสียงกันใหม่ หลายพรรคคงยังไม่อยากจะหาเสียงใหม่ จะได้ยกมือให้ผ่านละสิ งานนี้โดนเข้าแล้ว ส่งสัญญาณอะไรหรือไม่ อนุทินถามบิ๊กตู่ผ่านสื่อ ภูมิใจไทย ยังมีความหมายพรรคร่วมหรือไม่ โดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้กล่าวถึงกรณีกลุ่มไทยไม่ทน คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ยื่นหนังสือจี้ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล และให้ใช้โอกาสนี้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาว่า วันนี้เราเป็นรัฐบาลที่อยู่ด้วยกันมา2 ปีกว่า ยังทำงานร่วมกันได้ ขณะที่รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย ก็ยังปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ และผลักดันผลงานออกมาได้ ดังนั้นต้องขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อน เมื่อถามว่าแสดงว่าตอนนี้ยังไม่คิดถอนตัวใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่ใช่ไม่ได้คิด แต่ไม่เคยคิด ไม่มีเหตุผลที่จะคิด ทำงานด้วยกันแล้วจะถอนตัวออกมาก่อน นอกจากมีอะไรในการอยู่ร่วมกัน ไม่รักษาศักดิ์ศรี ไม่รักษาหน้ากัน แต่ตอนนี้ไม่มี ซึ่งไม่มีใครทนอยู่ หากอยู่ร่วมกันไม่ให้เกียรติกัน เมื่อถามย้ำว่าแสดงว่ายุไม่ขึ้นใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าทำไมต้องยุ ถ้าอยากให้ผมเป็นนายก ก็เลือกพรรคภูมิใจไทย เกินกึ่งหนึ่งของสภา อย่างนั้นก็เป็น เที่ยวนี้มีแค่นี้ก็ทำหน้าที่นี้ ส่วนหากในอนาคตเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง พร้อมเป็นนายกหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีหรอก พรรคภูมิใจไทย คุมคมนาคมก็จะไม่ให้มีอุบัติเหตุอยู่แล้ว เมื่อถามว่าที่กลุ่มไทยไม่ทนระบุว่าอยู่เป็นพรรคร่วมไป ก็ ไม่มีความหมายเพราะถูกยึดอำนาจไปหมด นายอนุทินกล่าวว่ายังทำงานได้อยู่และต้องไปถามนายกว่าพรรคภูมิใจไทยมีความหมายหรือไม่ในการเป็นพรรคร่วม ต้องไปถามผู้เป็นหัวหน้าไม่ใช่มาถามเรา เพราะถ้าไม่มีความหมายก็ค่อยว่ากัน แต่เชื่อว่าทุกคนมีความหมายและทำงานได้ ยืนยันว่าไม่มีน้อยใจ โดยในขณะที่คณะไทยไม่ทนได้ยื่นหนังสือจี้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล ขอเชื่อมั่นเสียงประชาชนอย่ากังวลจะไม่มีใครมาเป็นนายกแทนบิ๊กตู่ โดยนายกคนต่อไปอาจจะเป็นอนุทินก็ได้ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.พร้อมด้วยนายอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา35ในนามกลุ่มไทยไม่ทนคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยและนายวีระสมความคิดเดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เพื่อขอให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลโดยมีนายศิรภพดวงสอดศรีผู้อำนวยการพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวแทนในการรับหนังสือ โดยนายอดุลกล่าวว่าวันนี้เดินทางมาด้วยความปรารถนาดีถึงพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่มีโอกาสน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเมื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออก ดังนั้นจึงขอให้พรรคภูมิใจไทยได้พิจารณาหาทางออกให้กับประเทศโดยการถอดสลักถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อไป ด้านนายจตุพรกล่าวย้ำว่าการมาวันนี้เพื่อมาบันทึกช่วยจำและเรียกร้องให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกจากรัฐบาลเชื่อว่าพรรคการเมืองที่เข้าร่วมรัฐบาลในขณะนี้อยากจะช่วยกันปลดล็อกเพราะนายกใช้อำนาจในขณะเป็นหัวหน้าคสช.ตั้งสว.และองค์กรอิสระทำให้พรรคการเมืองไม่มีทางเลือกแต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งก็ให้เชื่อมั่นในเสียงของประชาชนซึ่งสถานการณ์ของประเทศขณะนี้เดินมาถึงจุดที่เราตัดสินใจเรียกร้องให้ทุกฝ่ายได้เสียสละเพื่อแก้วิกฤตของชาติขออย่าวิตกกังวลว่าหากไม่มีพลเอกประยุทธ์จะไม่มีใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะหากพลเอกประยุทธ์เป็นได้ทุกคนก็เป็นได้ และที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ล้มเหลวทุกอย่างโดยเฉพาะการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นอุดมการณ์หลักของภูมิใจไทย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด กรุงเทพธุรกิจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม